สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในชั่วโมงวิชาสังคมศึกษานะครับเช่นเคยนะครับนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้ นะคุณครูก็จะมา ขึ้นนะใน เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สองการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในรอบวัน นะครับ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงที่แล้วที่ผ่านมาเราก็ ทำแบบฝึกหัด นะสอบไปแล้วสิบข้อ นะครับก็ลูกๆก็ได้ส่งกันนะครับ บางคนก็ส่งบางคนก็ไม่ส่ง นะส่วนใหญ่ก็จะส่งนะครับเพราะฉะนั้นคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งก็ส่งนะครับ ใน สิบข้อนะครับ งานที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อยู่หน้าไหนก็ นักเรียนก็ดูในหนังสือเรียน ที่คุณครูแจ้งไว้นะครับนะ แจ้งไว้แล้ว ให้ทำส่ง นะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนบางคนก็ ทำได้ดีนะเยี่ยมนะครับ บางคนก็ ยังทำ ไม่เสร็จก็มีนะก็ให้ส่งนะครับนะร้อยเจ็ดสิบสาม ร้อยเจ็ดสิบสี่งานเก่า หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ ให้ส่งนะไปยังไลน์กลุ่มวิชาสังคมของคุณครู สุขุมานนะครับนะนักเรียน วันนี้เราจะมา เรียนเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ในรอบวันนะครับ อยู่ในหน้าที่หนึ่งสองร้อย สองร้อยสี่สิบเก้านะนักเรียน หน้าสองร้อยสี่สิบเก้านะครับ เปิดไปหน้าสองร้อยสี่สิบเก้า เจอยังครับนักเรียนเตรียม หนังสือมาเลย ครับเตรียมหนังสือขึ้นมาดินสอยางลบ ให้พร้อม มองว่า นักเรียนน่าจะพร้อมแล้วเนาะ เพราะงั้นถ้าใครยังไม่ทันยังไงให้กดหยุดไว้นะครับเพราะเป็นคลิปวิดีโอ สามารถหยุด ไม่ทันยังไงก็กดหยุดไว้ก่อนแล้วก็ ค่อยเพย์หรือเล่นใหม่นะครับ มาดูผังการเรียนรู้ก่อน นะครับในสาระนี้ ผังสาระการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะ ในรอบวัน ก็จะมีกลางวันกลางคืน ก็จะมีอุณหภูมิของอากาศในรอบวัน มีลมมีแล้วก็ฝน ครับ มาดูอันนี้คือตัวชี้วัด ในหนังสือเรียนนะครับสังเกตและบอกการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในรอบวัน ตัวชี้วัดตรงนี้ มาดูตรงนี้อยู่หน้าที่ หนึ่งร้อยเอ่อสองร้อย สี่สิบเก้านะนักเรียน หน้าสองร้อยสี่สิบเก้านะครับ แต่ตรงนี้เป็นอ่า ที่ครูขึ้นก็คือเป็น เป็น PowerPoint ขึ้นมานะ รายละเอียดอยู่ในหน้าสองร้อยสี่สิบเก้า นะครับอ้าว เริ่มนะครับนักเรียน สำหรับข้อหนึ่งนี้เขาบอกว่ากลางวันกลางคืน กลางวันกลางคืนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ นะเราก็ เรียนมาแล้วล่ะ นะครับ กลางวันกลางคืนเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเด็กกำลังนอนนี่ฮะ นี่กลางคืน นอน อันนี้กลางวัน นี่สัญลักษณ์กลางวันคืออะไรนี่ ดวงอาทิตย์เนี่ยกำลังเล่นเตะฟุตบอลกันอยู่ นะ กลางวันกลางคืนเป็นปรากฏการณ์ ความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ นะโลกของเรากับดวงอาทิตย์นี่โลกเราโลก นี้ดวงอาทิตย์ ครับ ฝั่งนี้กระทบ แสงจากดวงอาทิตย์ก็ไปเป็นเวลากลางวัน ฝั่งนี้มืดไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับ ต่อมาบรรทัดที่สองก็บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์เป็นเวลากลางวันเห็นไหมตรงนี้ ครับหันเข้าหาดวงอาทิตย์เป็นเวลากลางวัน ด้านตรงข้ามที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เป็นเวลากลางคืน ฝั่งนี้ด้านนี้ ไม่รับแสงจากดวงอาทิตย์ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับนักเรียน อ่า ต่อมาสไลด์ต่อมานะครับ อุณหภูมิข้อสองในอุณหภูมิของอากาศในรอบวัน เวลาเที่ยงผู้คนก็จะอยู่หลบในที่ร่มอากาศร้อนจัดเขาก็จะหาที่ร่มนะอุณหภูมิในรอบวัน นะ สภาพอากาศก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับนักเรียน โดยกลางวันก็จะมีอากาศร้อนอบอ้าว นะครับกลางคืนอากาศเย็นลง นะครับ ความร้อนและความเย็นของอากาศเรียกว่า อุณหภูมินะอุณหภูมิ มีปัจจัยมาจากดวงอาทิตย์ นะลมเมฆฝน เราจึงต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพ อากาศในรอบวัน นะต้องปรับตัวบางวัน ร้อน บางวันมีฝนตก บางวันก็หนาวอากาศหนาว เราต้องปรับสภาพ ร่างกายของเราให้เข้ากับ อากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับนะ เพราะฉะนั้น อันนี้คืออุณหภูมิของอากาศในรอบวัน นะครับ ต่อมาอุณหภูมิ อุณหภูมิของอากาศในรอบวัน ไงบ้าง จะมี บางวันก็ฝนตกบ้าง อากาศหนาวบ้าง อากาศร้อนบ้างสลับสับเปลี่ยนวันหนึ่ง อุณหภูมิเปลี่ยนไป มาดูสภาพอากาศในรอบวันก็จะมีตั้งเวลาเช้า เอออากาศก็จะดีหน่อยเย็นสบายเวลาสายก็จะเริ่มมาแล้ว ถ้าเป็นฤดูร้อนก็จะ เริ่มร้อนแล้วเวลาเที่ยงก็จะร้อนมากขึ้น เวลาค่ำก็จะ เย็น หน่อยนะ แล้วก็เวลาเย็นเวลาบ่าย นะครับเวลาค่ำเวลาเย็นเวลาบ่าย เพราะฉะนั้น ก็จะมี อากาศที่แปรปรวนในแต่ละวันนะครับนะแปรปรวน อ่า อย่างนี้เขาเรียกว่าที่มีลมและมีเมฆมีฝน นะความร้อนในในบรรยากาศที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ นะอีกพื้นที่หนึ่งฝนตกอีกพื้นที่หนึ่งยังฝนไม่ตกอย่างเงี้ยนักเรียน ทำให้อากาศเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอากาศเย็น ไปสู่บริเวณที่มีอากาศร้อนกว่า อากาศที่เคลื่อนที่นี้เรียกว่าลม นะครับ ความร้อนในอากาศจะทำให้น้ำในแหล่งน้ำต่างๆระเหยกลายเป็นไอ น้ำ ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆเมื่อกระทบกับความเย็นก็จะกลายเป็น ฝนตกนะหยดฝนหรือฝนตกลงมานะครับ อันนี้ก็คือ สภาพ อากาศ มีลมมีเมฆมีฝน นะในแต่ละช่วงอากาศก็จะแตกต่างกันออกไป อ่ะแล้วทีนี้ จากนั้นนี้เรามาดูเราทำนะ ทำเครื่องหมายอะไรเอ่ยเครื่องหมายถูกนะเปิดไปหน้าที่ สองร้อยห้าสิบ หน้าสองร้อยห้าสิบนะนักเรียน นะทำเสร็จในชั่วโมง นะคุณครูพาทำเสร็จในชั่วโมง ก็ไม่ได้มากนะไม่ได้มากนะครับ ทำเสร็จในชั่วโมงทำตามพร้อมกับคุณครูนี่แหละทำไปด้วยกัน นะครับใครเข้ามาก็พาทำ นะครับไม่เข้าใจก็กลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะนักเรียนนะ เอามาดูข้อที่หนึ่ง นะครับเขาบอกว่าคำสั่งบอกว่านักเรียนสังเกตภาพและเขียนเครื่องหมายถูกลงใน ช่องว่างตรงนี้ ใต้ภาพที่ถูกต้อง หนึ่งจุดหนึ่ง ภาพใดเป็นเวลากลางคืน ตรงภาพนี้ ผู้หญิงกำลังถือกระทงอยู่ กำลังจะลอย นี้ นะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่สาดน้ำกันอยู่ นะ สาดน้ำกันอยู่ในเวลาตรงนี้รู้เป็น สภาพแวดล้อมที่ มีแสงมาก สว่างมากนี่ก็ว่าภาพใดเป็นเวลากลางคืน ก็ทำเครื่องหมายถูก ลงไปนะนักเรียน เครื่องหมายถูกคิดนี่แหละนะนี่เวลากลางคืนนี่เขา ไปลอยกระทงกัน อ้าวนี่ ต่อมา สอง หนึ่งจุดสองภาพใดที่แสดงถึงอากาศร้อน อ้าวภาพที่หนึ่งเป็นยังไงอุ้ย น้ำตก ชื่นฉ่ำใจเนี่ยเย็นชื่นใจแล้วอันนี้ดูสภาพแวดล้อมนี่นี่ เออแดด พื้นดินเป็นไง แตก อ่า พื้นดินนี่ แห้งไม่มีน้ำเลย เพราะฉะนั้นภาพที่แสดงถึงอากาศร้อนก็คือภาพ นี้นะครับ อืม เครื่องหมาย หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสองเสร็จ หนึ่งจุดสาม ภาพใดที่แสดงถึงอากาศเย็น นะ ภาพใดที่แสดงถึงอากาศเย็น ดูภาพที่หนึ่ง นี้ภาพที่สอง นะอันนี้มืดมืด ค่ำค่ำ ค่ำแล้วมืดแล้วนี่นี่ อาจจะมีลักษณะเหมือนมีหมอกมีอะไรนี่ขาวๆปกคลุมอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็มีไง เป็น ชายทะเล มีพระ มีดวงอาทิตย์เออ อันไหนที่เป็นภาพที่แสดงถึงอากาศเย็น นะน่าจะเป็นภาพ นะภาพนี้นะครับ เย็นๆตอนเช้านะครับ อ้าวต่อไป หนึ่งจุดสี่ ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ ในรอบวันอากาศร้อนหรือเย็นเกิดจากสิ่งใด ในรอบวันอากาศร้อนหรือเย็นเกิดจากสิ่งใด เกิดจากอะไรลูก จากจากภาพไหนเอ่ย ร้อนหรือเย็น อากาศร้อนหรือเย็นเกิดจากสิ่งใด นี่ จากดวงอาทิตย์เองนะครับ ข้อ หนึ่งจุดห้า ฝนมาจากไหน นะ ฝนมาจากไหน มาจากไหนเอ่ยอันนี้เป็นรูป ก้อนเมฆลอยอยู่บนท้องฟ้าอันนี้ พื้นดิน นะ ฝนก็มาจาก ก้อนเมฆ ลอยอยู่บนท้องฟ้า นะครับ ต่อมา หนึ่งจุดหก เมื่อฝนใกล้ตก เมฆจะมีลักษณะอย่างไร เรียนเคยเห็นนะครับเป็นภาพไหนเอ่ย อ่าเป็นภาพนี่ก้อนเมฆ ดำทะมึนนะฮะ ลอยมาเราก็เห็นแล้วนะ ถึงเวลามันก็จะตก นะเรียบร้อยยังอ่าเรียบร้อยนะครับ ไม่ทันไม่เป็นไรหยุดหยุดแล้วก็ดูรีใหม่ดูรีเพย์ดูใหม่ได้นะครับ มา ข้อต่อมา อยู่หน้า เมื่อกี้หน้าสองร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบเอ็ด เสร็จเรียบร้อยทำเครื่องหมายมาดูหน้าสองร้อยห้าสิบสอง สองร้อยห้าสิบสอง กับสองร้อยห้าสิบสาม นะข้อที่สามข้อสองใหญ่กับข้อสาม นะหน้าสองร้อยห้าสิบสอง หน้าสองร้อยห้าสิบสามนะครับ ข้อสองใหญ่เขาก็บอกว่าคำสั่งเขาว่าไง นักเรียนบอกสภาพอากาศใน รอบวันและเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างเนี้ย หน้าข้อความที่ตรงกับสภาพอากาศแล้วตอบคำถาม เขาจะแบ่งช่องมาให้ช่องนี้ก็คือช่วงเวลา เช้าเวลาสายเวลาเที่ยงเวลาบ่ายเวลาเย็นเวลาดึก ช่องนี้นะ ช่องที่สองก็ว่าสภาพอากาศ เขาจะมีมาให้ให้เลือกมีช้อยให้มาเลือกมีช้อยที่หนึ่งช้อยที่สองช้อยที่หนึ่งช้อยที่สองแต่ละช่อง นะครับให้ทำเครื่องหมายถูก อ้าวมาดูช่วงเวลาอ้าวช่วงเวลาเช้า สภาพอากาศ ช้อยที่หนึ่งเขาบอกว่ามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออก ใช่ไหม ถ้าใช่ก็ทำเครื่องหมายถูก ช้อยที่สองก็ว่ามองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันตก อ้าวเวลาเช้าเรียนวิทยาศาสตร์ไปแล้ว นะบอกไปแล้วว่าเวลาเช้า ดวงอาทิตย์ยังไง ขึ้น ทางทิศตะวันออกเพราะฉะนั้น ทำเครื่องหมายถูก อันนี้นะครับ อันนี้ถูกอ้าวมาเวลาสาย ช่วงเวลาสายในช่องช่วงเวลาสายเนี่ย เขาบอกว่าช้อยนี่ช้อยที่หนึ่งเขาบอกว่าดวงอาทิตย์ค่อยๆลับจากขอบฟ้า อากาศเย็นลง ช้อยที่สองว่าดวงอาทิตย์ขึ้นสูงจากขอบฟ้า อากาศเริ่มร้อนขึ้น อ่า ตอบข้อช้อยที่สอง นะครับนักเรียน ก็คือดวงอาทิตย์ สายขึ้นมาหน่อยดวงอาทิตย์ก็ โผล่สูงขึ้นจาก ขอบฟ้านะอากาศก็จะร้อนเริ่มร้อนขึ้นนี่แหละครับนะ นี่ถูกต้องนะต่อมา เวลาเที่ยง สภาพอากาศจะเป็นยังไงเวลาเที่ยง ช้อยที่หนึ่งก็บอกว่าแสงแดดจัดอากาศร้อนอุณหภูมิอุณหภูมิสูง ใช่ไหม ช้อยที่สองว่าแสงแดดอ่อนๆอุณหภูมิสูงอ้าวเวลาเที่ยงมันจะเป็นยังไงล่ะนักเรียน วิ่งหลบกันจ้าเลยนะ แสงแดด แสงแดดจัดอากาศร้อนอุณหภูมิสูงนะครับ นะเวลาเที่ยงเอาต่อมาเวลาบ่าย เวลาบ่ายเป็นยังไงช้อยที่หนึ่งก็ว่าดวงอาทิตย์ทำมุมเฉียงไปทางทิศตะวันตก อากาศร้อน ช้อยที่สองว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงกับศีรษะอากาศร้อน อ่าเวลาบ่ายแล้วมันก็ต้อง ช้อยที่ ดวงอาทิตย์ทำมุมเฉียงไปทางทิศตะวันตกอากาศร้อน นะบ่ายคล้อยไปแล้วนะ ไปทางทิศตะวันตก มาดูเวลาเย็น เป็นยังไงบ้างสภาพอากาศ ช้อยที่หนึ่ง ดวงอาทิตย์ค่อยๆขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออก อากาศเย็นลง ช้อยที่สอง ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำไปทางทิศตะวันตก อากาศเริ่มเย็นลงนะเวลาเย็นก็ ตอบช้อยนี้เลยดวงอาทิตย์คล้อยต่ำไปทางทิศตะวันตกอากาศเริ่มเย็นลง ต้องนะ เอามาดูเวลาดึก เวลาดึกสภาพอากาศจะเป็นยังไงเวลาดึก ช้อยที่หนึ่งท้องฟ้ามืดอากาศเย็นลง ช้อยที่สองท้องฟ้ามีแสง เรื่อเรื่อดวงดาวเริ่มเรือนหาย อ้าวตอบข้อไหนเอ่ย ท้องฟ้าเวลาดึกท้องฟ้ามืดอากาศเย็นลง นะครับ อ่า ไหมเสร็จเรียบร้อยยังลูก ยังไม่เสร็จบ้างเอ่ยก็ค่อยทำนะ ค่อยทำ ตรงนี้ก็บอกว่านักเรียนสรุปเกี่ยวกับสภาพอากาศได้ว่า ได้ว่าอย่างไร แล้วคุณครูจะพาทำนะครับ สภาพอากาศในรอบวันก็จะตอบว่าสภาพอากาศในรอบวัน สภาพ อากาศ ในรอบวัน ในรอบวัน จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จะ มี การเปลี่ยน แปลง อยู่ ตลอดเวลา นะตลอดเวลา โดยมีดวงอาทิตย์ โดยมี ดวงอาทิตย์ มีดวงอาทิตย์ฝน มีฝน มีเมฆ เมฆนะลูก มีเมฆมีลม นะครับเป็นตัวกำหนด นะครับนักเรียน เราก็สรุปว่าอย่างนี้นะ เราก็สรุปว่า สภาพอากาศในรอบวันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยมีดวงอาทิตย์ มีฝนมีเมฆมีลมเป็นตัวกำหนด ครับ เอาต่อมามาดูหน้าหนึ่งร้อยเอ่อสองร้อยห้าสิบสาม สองร้อยห้าสิบสามข้อที่สามเขาบอกว่า นะ เขาบอกว่า นักเรียน จำแนกลักษณะของสภาพอากาศในเวลากลางวัน และกลางคืนโดยนำตัวอักษรหน้าข้อความ มาเติมลงในช่องว่าง นี่นะครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้คือ ภาพเวลากลางวันคือดวงอาทิตย์ นี่ภาพ นี้คือ ดวงจันทร์คือเวลากลางคืน ครับเวลากลางคืน เอาดูกอไก่ เขาเขียนบอกว่าดวงอาทิตย์ ส่องแสงสว่าง ขอไข่ ท้องฟ้ามืดมิด คอควายมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้า งองูอากาศร้อนจัด จอจานผู้คนออกทำงานชอชิงผู้คนนอนหลับพักผ่อนอ้าวมาดูกอไก่กันก่อน กอไก่ดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่าง อยู่ฝั่งไหนเอ่ย ฝั่งไหนฝั่ง กลางวันนี่ไง กอไก่ กอไก่อ่าต่อมา ท้องฟ้า ท้องฟ้ามืดมิดเอ่อมืดมิดก็ต้องฟังเวลากลางคืน เอามาเติมขอไข่ใส่ เออ ขอควายมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าอ่าก็อยู่ฝั่งตอนกลางคืน งองูอากาศร้อนจัด อยู่ฝั่ง ดวงอาทิตย์เวลากลางวัน นะ ต่อมาจอจานผู้คนออกทำงาน จอจานผู้คนออกทำงานก็ต้องเป็นเวลากลาง วัน นะ จอจานชอชิงผู้คนนอนหลับพักผ่อนฝั่งตอนกลางคืนชอชิงมาใส่ ครับ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้น นักเรียนคนใดที่ ยังไม่เสร็จอะไรก็ ให้นักเรียนทำนะครับทำให้เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยไม่ต้องส่งนะครับนักเรียนไม่ต้องส่ง นะทำเสร็จในชั่วโมง นะครับทำเสร็จในชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ ให้นักเรียนได้ทำส่ง นะทำให้เรียบร้อย ทำใส่ในสมุดไว้เออในหนังสือเรียนนักเรียนนะ นี่แหละทำใส่หนังสือเรียนที่ มีอยู่แล้วเนี่ยนะทำมา ทำไว้ก่อนนะครับเผื่อ ทำไปแล้วคุณครูก็จะได้เรียก ส่งได้ได้ง่ายนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็จะยาวไปหน่อยนึงนะ ยาวกว่าคลิปที่ผ่านมา เพราะเนื้อหาของวิชาสังคมนี้มันเยอะ นะครับนะ เพราะฉะนั้นให้ค่อยๆทำทำให้เสร็จ ทำเสร็จในชั่วโมงหรือใครไม่เสร็จมีธุระก็ ว่างก็มาทำต่ออีกนะแต่ยังไม่ต้องส่ง ในชั่วโมงนี้คุณครูก็ ให้นักเรียนได้ทำนะครับนะ ก็ยังมีนักเรียนบางคนก็อยู่กับผู้ปกครองบางคนก็ ผู้ปกครองไปทำงานบ้างคุณครูก็เข้าใจนะครับก็ ให้เวลาก็ไม่ได้เร่ง รีบอะไรนะครับให้นักเรียนได้ทำ ผู้ปกครองมาแล้วก็ ค่อยทำหรือมีเวลาว่าง ก็เข้าใจในสภาวะการอย่างนี้สภาพอย่างนี้นะครับก็ ให้กำลังใจนักเรียนลูกๆป หนึ่งทุกคนเลยนะ นะก็ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองด้วยที่ท่านได้ ช่วยดูแลในตรงนี้นะครับก็ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับนักเรียน นะขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับเจอกันในชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้ สวัสดีครับ